สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระพิเศษ อี พี ที่สามร้อยแปดสิบห้านะครับสามแปดห้านะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับรายการละสองร้อยบาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งครับคมลึกนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ ภาพสวยนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จหมายเลขสองนะครับเป็นวัดเกตชัยโยนะครับ องค์นี้มีชำรุดด้านบนนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสามนะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสามนะครับ สภาพสวยนะครับ หลังเป็นคล้ายๆกระดานนะครับหมายเลขสามนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จหมายเลขสี่นะครับเป็นสมเด็จ เก่าพร้อมเลี่ยมนะครับเลี่ยมโบราณนะครับ สติเก่านะครับหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับอาปาเช่นะครับ เนื้อทองผสมนะครับหมายเลขห้านะครับ มีแต่งตะไบนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นรูปถ่ายนะครับหลวงพ่อผางนะครับ รูปถ่ายติดกระจกนะครับหลวงพ่อผางนะครับหลังเป็นยันนะครับ หมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นพระปิลันนะครับ ปิลันเนื้อผงนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับเนื้อดินนะครับนี่ครับมีแร่ดอกมะขามนะครับ สภาพใช้นะครับหมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ จอบหลวงพ่อเงินสภาพใช้นะครับ เป็นจอบใหญ่สภาพใช้นะครับหมายเลขเก้านะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็น ศิวลีหลวงพ่อแฉ่งเนื้อทองผสมนะครับ ศิวลีหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังหล่อโบราณเนื้อทองผสมหมายเลขสิบนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับวัดไซนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ หลวงปู่ทวดออกวัดไซนะครับหลวงพระอาจารย์ทิมปลุกเสกนะครับเนื้อทองผสมหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับ เป็นเบี้ยนะครับ เป็นเบี้ยแก้อันนี้เป็นหอยนะครับ ลงรักถักเชือกนะครับนี่ครับ เป็นเบี้ยแก้นะพะเยามีเสียงดังนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเฮงวัดบ้านโขมนะครับ เหรียญหลวงพ่อเฮงวัดบ้านโขมนะครับหมายเลขสิบสามนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็น หลวงพ่อพรหมรุ่นส่งน้ำปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่อัลปาก้านะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นนางพญาเก่านะครับ นางพญาเก่ามีแร่ดอกมะขามนะครับ สิบหกนะครับเป็นพระวัดนกนะครับอ่างทองครับเป็นพระกุครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นพระวัดรังสีเนื้อผงนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นคุณแผนเคลือบนะครับ คุณแผนเคลือบนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับ สิบเก้านะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับสภาพใช้นะครับ หมายเลขยี่สิบนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่ออินนะครับหลวงพ่ออินเทวดานะครับหลังจานนะครับ พ่ออินสมุทรปราการนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับปีหนึ่งสองนะครับเป็นรูปถ่ายติดกระจกนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ หลังเป็นยันนะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับ เม็ดแตงหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ แตงหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหมายเลขยี่สิบสองนะครับ หมายเลขยี่สิบสามนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ วัดพระโคนะครับ เป็น หล่อโบราณนะครับหลวงปู่ทวดนะครับวัดพระโคนะครับ หมายเลขยี่สิบสามเป็นสมเด็จนะครับหลังรูปเหมือนครับหลวงพ่อมุ้ยนะครับวัดดอนไร่นะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็น พระขุสะหลวงปู่เผือกนะครับวัดกิ่งแก้วนะครับ ขุสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็น หลวงพ่อพรหมนะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่สุขนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นเตารีดหลวงปู่โต๊ะนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นปกนะครับ ปกจตุคามนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ ให้ฐานมีต่อโค้ดนะครับ สามสิบเป็นตะกรุดหนังเสือนะครับ มีตะกรุดเป็นตะกั่วในชั้นนะครับนะครับ เป็นตะกรุดหนังเสือนะครับ ไม่ได้สามสิบนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ